เอาซองมายัง
พระอยู่บ้านได้ไหม
ได้
พระอยู่บ้านได้ไหมแม่
ได้
อันนี้ก็เอาซองให้มานะ
บ้านของพระก็คือวัด
ครูเอาซองของอบตไหนมา ของแม่หญิงอบตอะไร
เอาตอหูอีก
อบตหนองตาแต้ม
น้อง แอมอ๋อ
แม่
มานะไปงี้ก็ได้ไหมไม่แค่มีรถ
หนองตาแต้ม
ไม่มีไหน ถูกมาแม่นะ
ไหนคะ หนองตาแต้มนะครูต้องไปทำแล้วนี่ ไก่แจ้เต็มวัดเลย โอ้ทางฝั่งนี้น่าอยู่
โอ้ไก่ไหมแม่ โอ้นะ
ไก่แจ้
แม่เราไม่เห็นไก่แช่ไหม
ไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงทานเปล่า
ไม่ ครูก็ให้คนที่มางานบวชเขาแหละ
เอาเนี่ยบ้านบวชไหม
นะ
ทำในกุฏหลวงพ่อเปี่ยมก็ได้หรือว่าเนี่ยทำตรงนี้เขาก็มีตู้
แม่จะซื้อดอกไม้ไปถวายด้วย
เนี่ยตรงนี้ก็มีตู้
ไม่ถวายกับพระเลย
ซื้อดอก
ฮะ
พ่อถือ
ไม่ถวายพระไม่ใช่ไม่รู้ส่วนรวมเปล่า
หมา มองไหม แม่มองไหม
เห็นเปล่า
เอาอะไรมาถวายด้วยไอ้พวกกัน
เนี่ยตู้บริจาคช่วยคณะไฟเขาก็ได้นะ
เสียบก่อน
เดี๋ยวตู้
พ่อ เอาไป
ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาบอกว่าฝากไปถวายพระด้วยเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเขาไปตั้งกระป๋องแล้วก็จะไปเก็บหรืออะไร
เราเสียบ
กระป๋องที่ว่ากระถินสมัยก่อนเดี๋ยวรอคุณต่อยก่อนก็ได้จ้ะ
กระถิ่นด้วย เสียบ ด้วย
เดี๋ยวคุณต่อยก็มา
แม่หนูจะเสียบพุ่งกัน
ค่ะ เอาเดี๋ยว หนูหยิบ ยายไม่ได้เรียงเลย เอาไปไหนหยิบมา
หยิบเลยหยิบเลย ใบไหนชอบอันไหน
ชอบลำดับที่อะไรไป
แล้ววันนี้วันอะไรใส่เสื้อแดงมันยายเลยเนี่ย
หนึ่งใบหนึ่งใบพูหนึ่งใบลูก
เอาไปไหนลูก
ได้ครับไป
โอ้ยยาย ขอตังค์ให้ยายนี่
ยายห่วงไปดูเขาเต้นหน้าหน้า
อ๋อ
ร้อนหน้าไม่มีเลย
ครับ เอาโน่น
ตัวเล็ก
อาจจะได้ไปทำบุญไปทำบุญเลย
คุณค่ะขอบคุณใครดีใครดี
อ๋อนี่ประเดิมเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ปกตินี่ชอบเลยล่ะเวลาไปไหนนี่เห็นคนขายลอตเตอรี่นี่วิ่ง
ผม เอาสักใบแล้วกันผม สักใบแล้วกัน เดี๋ยวหยิบเลยผมหลับตาหยิบเลย
หยิบเอาเองยังไม่ได้เรียง แป๊บ
ได้ตังทอนทำบุญด้วยต่างหากเอาสมทบทุนหลวงพ่อเปี่ยมเลยทั้งนั้น
ที่วัดขั้นใดเขาจะมีบาทตั้งไว้นะ
ครับ
ถ้าซื้อลอตเตอรี่80แล้วก็หยอดตู้20
โอ้เยี่ยมเลยได้สองอย่างเลย
ได้สองอย่างเลยขั้นใดนะ
<laughs> ครับ
ซื้อเลยโอ้ย
สาธุ
เรียบร้อยแล้วไว
ไม่ใช่เสียบ
ข้างล่างก็ได้ลูกเนี่ยรูเขาก็มีเดิมๆเขาก็มีอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้นี่ไม่ไปเสียบอะไรใหม่ตรงนี้เนี่ยรูนี่นี่เอาไปตกคำพวกเขาตกอีก เขาให้เสียบข้างล่างนี่ไม่เสียบข้างบน
ต้องให้เสียบตรงนี้ด้วย
อ้าวพอปล่อยอ้าวได้
เอานี้
ไม่ต้องพอแล้วพอแล้วพอแล้วทำบุญสองรอบแล้วนี้
บอกว่าอบตจุดธูปเองนี่
ทองไหนทองนะ
ทองอยู่ที่มือแม่ จุดดิจุด
ถือก่อนหยุดจับดีๆ เข้าไปใกล้ๆดิครับ นี่เราจับให้วัวให้วัวมันจุ่มท่านี้ ติดยัง เอาติดแล้วเอามือปัด นี่ท่านี้เอาเวียงเวียงเวียงทุกเรียบร้อยเอาไป
นี่ เอานั่งไว้
เอาดอกมา
ดอกไม้พ่อ
ประมาณนี้อ่ะ
ไว้ดิ ดอกไม้วางนี่ เอาเราที่หยิบมาจากไหน
นั่นแหละใช่แล้วของผูอันนั้นแหละ เราหยิบมาเองอ่ะเอาพนมมือพนมมือ
เอาดิไว้ดิ ดอกเอาไว้ก่อนเอาแม่วางให้ดอก
เอาทำไม่ถูกอีกนี้
เอาไว้
ไว้หนูไว้หนูไว้ก่อน
เอายุ่งอีก
อ่ะ ถือก่อนดิเอา
อมหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุอโมภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วก็ไปไหนอะ
<laughs> ก็ไปไหนแล้วก็อะไรขอตั้งจิตอะไรอ่ะ
จิตอุทิศผลกุศลให้ที่สันถึงบิดามารดาครูจะได้ไม่สิ่ง มีคิดว่าสมาขอให้ได้เป็น ตั้งใจเรียนเธอขอได้ผลนั้นคืนสาธุ
พอแล้วเดี๋ยวทูบไอ้นั่นโดนเอามานี่ปักนี่ ปักนี่
พอปักให้ไปปิดทองแล้วพ่อ เอาดอกไม้วาง
สาธุ
ต้องพิธีครบอีก
ไม่ได้อ้าวไป
ปิดทอง
เอาทองไปปิด ไปทำเองได้แล้วโตแล้ว
เราไล่มาไล่จากริม
ใส่ทองเนี่ย อันนี้เอาเนี่ย อันนี้ก่อน
ทีละอันลูก
ได้เลย
นั่นไงมาเอาแปะแปะแปะตรงไหนตรงนี้ก็ได้ตรงขาเลย
แปะพระที่
ขาตรงไหนก็ได้ที่เราทำแปะถึงไงไม่ต้องข้างบนมาก นี่พอปุ๊บแล้วไม่มีแล้วเอาไปต่อ
ตรงต่อไปมาเงี้ย
เอาไปทองหลังพระก็ได้ไม่เป็นไรข้างหน้าเด็กลำบากเอานี้ตรงนี้นี่ไล่ไปตรงนี้องค์ที่สอง หลวงพ่ออะไรเนี่ยองค์ที่สองเนี่ย ปิดทองหลังพระก็ได้เราไม่หน้า เข้าไม่ถึงตัวยังเล็กอยู่ ให้อยู่ ล่วงไปไม่รู้ พอเก็บ ต่อหยิบไป องค์ที่สามเอาตรงหูเลยใช่ไหม โอ้โหอ้าวนี่ไม่หมดเลย ไปองค์ที่สี่ องค์ที่สี่ต่อ นี่ ปะ ปะเลยครับปะเลยครับไม่ต้องมองพระนี่เดี๋ยวล่วง อ้าว องค์ที่ห้าต่อทางโน้นทางโน้นทางโน้นเดินไปเรื่อยๆ นี่ตรงข้อศอกนี่ไปต่อ เดี๋ยวแผ่น ไป
ที่หกใช่ไหม
ที่หก
ฟิว
ฮะ เอาไม่เป็นไรเอาใหม่เอานี่อันนี้นี่
ใส่ใช่ไหม
อันนี้องค์นึงอันนี้
เอานี้กับอันนี้
เจ้าแม่กวนอิมอันนี้ เดี๋ยวเอาแปะ ยังไม่หมดนี่ พอยัง
พอแล้ว
นับสามครั้ง เอา <laughs> ทำไมไหว้แบบนั้นนะ
อะไรนะ
เอาไปพอไป
อะไรนะ
ฮะ
ทำไมนะ
บ่าวไหว้จะล้ม
ไหวลง เขาฝากมาถวายเหมือนกับประมาณว่าไอ้อะไรนะพุ่มกฐินที่ไปไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะที่ว่าไปไว้ที่เขาแล้วไม่ได้ไปเก็บอะไร
ผูกไปถวาย
เลยมาถวาย
สองมือสองมือสองมือ
เดี๋ยวเพื่อนนะ ถ่ายอ่ะถ่ายให้หลวงตา
เรียบร้อยแล้วพูดเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ไป
ให้หลวงตาเดินมาซะเหนื่อยเลย
พอแล้ว
เขาฝากมา1,000อะค่ะหนูก็เลยใส่ของลูกหนูไปร้อย ฝากทำบุญเนี่ยค่ะ อบต.หนองตาแต้ม พี่ปานนะคะอบต.หนองตาแต้มพี่ปาน
ไปโอ้เรียบร้อยแล้ว
ไป ไว้มันรัก เดินมาซะเหนื่อย เช็ดขี้ไก่ด้วยนะคุณ มีค่าจ้างเช็ดขี้ไก่ด้วยนะมาดูเลย